ฝ้าเลือดปัญหาที่พบได้บ่อย แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่ารักษายังไงมาฟังกันนะครับ ฝ้าแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือฝ้าแดดสาเหตุเกิดจากแสงแดดส่วนฝ้าชนิดที่สองก็คือฝ้าเลือดเป็นฝ้าที่พบได้บ่อยไม่แพ้ฝ้าแดดโดยเฉพาะในผิวคนไทยหรือคนเอเชียโดยในช่วงหลังๆที่หมอเจอนะครับมักจะเป็นฝ้าแบบผสมผสานก็คือมีทั้งฝ้าแดดและฝ้าเลือดด้วยกันจะพบฝ้าเลือดมากกว่าฝ้าแดดด้วยซ้ำส่วนลักษณะของฝ้าเลือดนะครับจะพบว่าผิวของคนไข้จะบางและมีเส้นเลือดฝอยขึ้นบริเวณฝ้าขณะเดียวกันสีของฝ้ามีได้ตั้งแต่สีเข้มเป็นสีน้ำตาลจนถึงสีดำเป็นปื้นๆปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าเลือดแบ่งเป็นข้อๆได้ดังนี้นะครับเกิดจากการที่ใช้ยาหรือใช้ครีมที่เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดการลอกหน้าหรือทำให้หน้าบางลงเช่นกลุ่มสเตียรอยด์หรือกลุ่มไฮโดรควิโนนซึ่งใช้ไปนานๆนอกจากจะทำให้หน้าบางลงแล้วก็จะไวต่อแสงแดดก็ทำให้เกิดฝ้าขึ้นมาได้และบริเวณที่เป็นก็จะมีลักษณะที่มีเส้นเลือดเป็นฝอยๆเกิดขึ้นมาอันนี้เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุด สอง เกิดจากความผิดปกติของธาตุหรือระดับฮอร์โมนในร่างกายเช่นในกลุ่มของพวกที่ทานยาคุมกำเนิดเป็นต้น สาม ในกลุ่มของพวกที่ทำเลเซอร์บางชนิดที่มีคุณสมบัติทำให้ผิวหน้าบางลงเช่นเลเซอร์ในกลุ่มที่ทำให้เกิดการลอกผิวเลเซอร์ที่เกี่ยวกับการรักษาสิวโดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาผิวบางหรือคนที่มีปัญหาสีผิวคล้ำการรักษาฝ้าเลือดเนื่องจากสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าเลือดมีได้หลายสาเหตุหลายปัจจัยการรักษาเราก็ต้องใช้การรักษาแบบผสมผสานเหมือนกัน หยุดสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าเลือดเช่นกลุ่มครีมหรือสารเคมีที่มีผลในการทำให้หน้าบางลงป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ด้วยการทาครีมกันแดดผมจะเลือกใช้ครีมที่มีส่วนประกอบของสาร whitening ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเช่นวิตามินซีที่ไม่มีผลต่อการระคายเคืองต่อผิวขณะเดียวกันเองท่านก็ต้องใช้ครีมกันแดด เอส พี เอฟ ประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไปเพื่อป้องกันและเสริมการรักษาไปด้วยนะครับ การรักษาฝ้าเลือดด้วยเลเซอร์แบบผสมผสานซึ่งผมถือว่าการรักษาด้วยวิธีนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาฝ้าเลือดได้ทั้งปัญหาที่เกิดจากเส้นเลือดปัญหาที่เกิดจากเม็ดสีเข้มเลเซอร์ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นกลุ่มที่แก้ปัญหาเหล่านี้ได้โดยเฉพาะเช่น V-Beam เอามารักษาปัญหาของเส้นเลือดที่ผิดปกติ Revlite Laser เอามารักษาความผิดปกติของเม็ดสีตั้งแต่ปัญหาเม็ดสีผิวสีน้ำตาลไปจนถึงปัญหาเม็ดสีผิวที่เข้มดำ ส่วนยารับประทานที่ใช้ในการรักษาฝ้าเลือดปัจจุบันหมอไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าได้ผลชัดเจนนอกจากนี้ยังอาจจะเกิดผลข้างเคียงภายหลังได้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าเลือดและไม่รู้ว่าจะดูแลป้องกันรักษาอย่างไงแวะมาปรึกษาเราเพื่อหาทางแก้ไขป้องกันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด